สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Jossy Berry นะคะทุกคนแล้วก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นคลิปที่หลายๆคนขอกันมานานแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ผ่านมาเป็นเวลา 80 ปีแล้วนะคะพี่จอยก็ยังไม่ได้ทำคลิปนี้ให้กับทุกคนได้ดูกันสักทีแต่ว่าวันนี้นะคะหวังว่าจะไม่ผิดหวังนะคะเพราะว่าพี่จอยก็จะมาทำคลิปสอนแต่งรูปให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูกันแล้วนะคะก็เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรอเนาะเพราะว่า มีคอมเมนต์เข้ามาแบบแทบจะทุกวันเลยนะคะว่าแบบให้พี่จอยสอนแต่งรูปให้หน่อยนะคะก็วันนี้จัดมาแล้วจริงๆจะบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยทำคลิปสอนแต่งรูปไปแล้วนะเมื่อประมาณ กี่ปีอะ นานแล้วอะ 3-4 ปีได้นะแล้วก็คลิปนั้นเนี่ยก็จะมีความแบบแอบนิดนึงอะไรประมาณนี้ feel ประมาณว่าแบบก็ไม่อยากให้คนรู้ว่าตุงรูปเยอะแต่ว่าคลิปวันนี้นะทุกคนก็คือจะไม่เหมือนเดิมคือจะสอน step by step แล้วก็จะสอนทุกอย่างที่พี่จอยตุ้งยังไงแต่งยังไงปรับแสงยังไงฟิลเตอร์อะไรวันนี้ก็คือจะรวบรวมแล้วก็มาบอกในคลิปนี้เลยนะจ๊ะโอเคเราไม่พูดเยอะละเดี๋ยวเรามากันเลยนะคะโอเคตอนนี้ชาลิสา comeback แล้วจ้าเอาอย่างนี้ก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะเดี๋ยวพี่จอยขึ้น before และก็ after ให้กับเพื่อนๆได้ดูก่อนนะคะว่า2รูปนี้ระหว่างก่อนและหลังแต่งมันแตกต่างกันยังไงนะคะปิ้งนี่ตอนนี้ก็จะขึ้นอยู่บนหน้าจอเรียบร้อยนะคะก็ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่ารูปนี้พี่จอยแต่งยังไงนะคะก็มาดูกันเลยจ้าโอเคตอนนี้พี่จอยก็บันทึกหน้าจอแล้วนะคะซึ่งรูปที่เราจะมาแต่งนะคะก็คือรูปนี้เลยค่ะทุกคนที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่ณตอนนี้นะคะซึ่งสิ่งแรกที่พี่จอยจะทำนะคะนั่นก็คือเราจะเข้าไปตรงที่ edit นะคะของรูปภาพนี้นะคะก็คืออันนี้พี่จอยใช้ iPhone นะคะมันก็จะมีโหมดให้ edit ภาพนะคะจะเริ่มจากการ ปรับแสงความสว่าง exposure ตรงนี้นะคะขึ้นมาสักประมาณ 16 เนาะbrilliance อันนี้พี่จอยจะไม่ปรับแต่ว่าในบางรูปจะปรับแต่รูปนี้จะไม่ปรับเพราะว่ามันจะทำให้สีท้องฟ้าของเราเนี่ยเป็นขั้นๆนะคะท้องฟ้ามันจะไม่สวยถ้าเกิดว่ารูปที่ไม่มีท้องฟ้าก็จะมีปรับบ้างต่อไปเราจะมากันที่ shadow นะคะอันนี้ก็อย่างที่เห็นเลยว่า before เนี่ย หน้าค่อนข้างมืดนะคะมันจะแบบมืดมากๆเลยเราก็ต้องเอา shadow ขึ้นนะคะเห็นปะพอดึง shadow ขึ้นเนี่ยมันก็จะสว่างขึ้นแต่ว่าพี่จอยคิดว่ารูปนี้จะเอาขึ้นสักประมาณ60พอนะคะหลังจากนั้น contrast ต้องลดลงนะคะเห็นปะว่าพอลด contrast ลงเนี่ยอันนี้ปกติอันนี้ลดลงนะคะมันก็จะทำให้ภาพสว่างขึ้นอันนี้พี่จอยคิดว่าน่าจะสัก23พอนะคะความสว่างเอาขึ้นนิดหน่อยนะคะประมาณ12ละกัน นี่นะคะอันนี้คือ before แล้วก็ after อันนี้คือเฉพาะการปรับแสงนะคะหลังจากนั้น warm ลองดูก่อน Warm อันนี้ไม่ปรับนะคะนี้เหมือนเดิมเพราะว่าความรู้สึกคือมันโอเคแล้วนะคะ ต่อไปก็คือเป็น tint นะคะ tint พี่จอยจะเอาขึ้นสักประมาณ 15แล้วกันนะคะ เห็นปะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่ tint เนี่ยผิวมันจะมีความเขียวๆนะคะ แต่ว่าพอใส่ tint ปุ๊บมันจะอมชมพูขึ้นนะคะ ผิวก็จะดูสุขภาพดีขึ้นนั่นเองนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็บันทึกนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะไปกันที่ Facetune เลยนะคะ อันนี้จะเป็นภาพก่อนหน้าที่พี่จอยแต่งไว้เนาะ แล้วก็ไปหารูปที่เราแต่งไว้เมื่อกี้นะคะ นี่นะคะก็คือรูปที่เราแต่งกันไว้เมื่อกี้นะคะ โอเค เราจะมาเริ่มการเก็บรายละเอียดนะคะ โดยการ reshape ก่อนเลยนะคะ ก็คือเราจะมาตุ้งหุ่นของเราให้สวยแล้วก็ perfect สังเกตดูว่าพี่จอยเนี่ยจะเป็นคนที่แบบมีหน้าท้องนะ ตรงนี้เราก็จะเอาหน้าท้องเข้าไป อันนี้พี่จอยจะเลือกตรง refine นะคะ แตะตรง refine มันจะสวยสุด หลังจากนั้นเราซูมเข้าไปแล้วก็ค่อยๆ ดึงเข้าไปนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เนาะว่าเราอยากน้ำหนักเหลือเท่าไหร่ อันนี้เป้าหมายพี่จอยก็คือน้ำหนักเหลือ 1 กิโลกรัมนะคะ เราก็ตบเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็มีบริเวณไหนอีก ช่วงเอว จริงๆตรงนี้เนี่ยเอวปกติพี่จอยจะตบเข้า แต่อันนี้มันติดมือเราอยู่นะคะ ก็ดึงมือเราไปด้วย แล้วก็แขนต้องเล็กลงนิดนึง เพราะตอนนี้แขนแบบ ไม่ได้เลยเหมือนนักกล้ามมากเลยนะคะ นิดเดียวพอไม่ต้องเยอะนะ จักระแลนิดหน่อยนะคะ ช่วงนี้ ให้มันดูแบบ ผอมเพรียวอะทุกคน หลังจากนั้นเราก็ซูมออก แล้วก็ดูนะคะ เห็นปะอ่ะ เสร็จปุ๊บทีนี้เราเป็นผู้หญิงใช่ไหม เราก็ต้องสะโพกผาย เราก็ต้องเอาสะโพกออกมาละ1แมตช์นะคะ จุดนี้ ฝั่งนี้ด้วยนะคะ อันนี้คือแล้วแต่เลยนะ ก็คือเราต้องดูเขาเรียกว่ารูปร่างของเรา แล้วก็ดูว่าเราอยากได้รูปร่างแบบไหน อันนี้พี่จอยก็ไม่ได้เข้าฟิตเนสมาเป็นปี2ปีแล้วเนาะ เพราะเราใช้วิธีการแต่งรูปเอาอะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเจอตัวจริงแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่เหมือนตัวจริงนิดนึง โอเค เสร็จแล้วทีนี้เราก็มาที่หน้าค่ะ เห็นปะว่า โอ้ยเหนียงใหญ่มากทุกคน อันนี้คือต้องตบเหนียงขึ้นไปนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วปกติพี่จอยไม่ได้เหนียงใหญ่ แต่ว่านี่คือเราก้มหน้านะคะ อ่ะ เสร็จปุ๊บ มีตรงไหนอีกคอนะคะ อันนี้คอดูเกร็งๆ ดูเหมือนคอผู้ชาย เราก็มาตบไหล่ด้วยนะคะ อันนี้แล้วแต่เลยนะว่าเราอยากจะตบบริเวณไหนบ้าง อันนี้ของพี่จอยก็จะมีบริเวณนี้ มันแล้วแต่รูปเลย บางรูปเนี่ยมันอาจจะโอเคอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องแต่ง พี่จอยจะทำการศัลยกรรมจมูกนะคะ เพราะว่าปลายจมูก มันยังไม่ค่อยพุ่ง แล้วก็ดึงออกมานิดนึง แล้วก็เก็บปีกจมูกนะคะ แล้วก็ลองซูมดู โอเค เห็นไหม เริ่มสวย คางเรียวสวยนะคะ ได้ผ่าน สวยงาม เสร็จแล้วเหลือผมนะคะ คือผมเนี่ยด้วยความที่วันนั้นลมค่อนข้างแรงนะคะ ก็จะ ตุ้งผมให้ดูแบบดีขึ้น ดูสวยขึ้น แล้วก็ ท้ายทอยเนี่ยจะต้องทุยนิดนึงนะคะผมจะต้องหนานะคะเพราะว่าเราแบบ เป็นคนดูแลตัวเองไม่ใช่แค่รูปร่างหน้าตาแต่ว่าเราดูแลเส้นผมด้วยผมเราก็จะต้องหนานี่พี่จอยก็พยายามตุ้งผมออกมาให้มันแบบดูมีความหนานะคะดูเป็นคนแบบเฮ้ยผมหนามาตั้งแต่กำเนิดไม่ได้ทำอะไรเลยแกอะไรอย่างนี้ ก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะคะ เยอะไหมอะก็ไม่เยอะมากเนาะก็ถือว่าเป็นการแต่งแบบกรุบกรุบ feel ประมาณว่าถ้าเกิดว่าเจอตัวจริงก็จะยังจำกันได้อยู่อะไรประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเอานมออกนิดนึงละกัน นมมันเล็กไปนะคะก็ ตุ้งนมออกให้ดูเป็นผู้หญิงที่ มีหน้าอกหน้าใจแล้วก็อันนี้เสื้ออันนี้รู้สึกว่าขึ้นเยอะไปนะคะแล้วก็ตุ้งลงมา ให้มันดูเป็นทรงที่สวยงามนะคะโอเคหลังจากนั้นเราก็มาดูว่าโอเคหรือยังขออนุญาตดึงหางคิ้วนิดนึงเพราะเหมือนเขียนคิ้วแบบสั้นไปหน่อยนะคะ โอเคตอนนี้คือสวยไปมากยกมุมปากนะคะก็ถ้าเกิดว่าบางคนอาจจะถ่ายรูปมาแล้วรู้สึกว่าหน้าบึ้งนะคะเราก็ต้องยกมุมปากขึ้นโอ้ยเหลืออีกหนึ่งจุดพี่จอยเกือบลืมนะคะตุ้งกีเพราะว่าวันนี้คือลมมันแรงแล้วลมมันพัดเข้ามาตรงกีของเราเราก็ต้องตุ้งน้องเข้าไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวคนจะรู้ว่าเรายังไม่ได้แปลงเพศนะคะ เดี๋ยวจะโปะว่าเป็นกระเทยไม่ได้เราเป็นหญิงแท้ เราก็ตุ้งเข้าไปแบบนี้ เห็นไหม กีสวยรูปร่างสวยหุ่นดีนะคะเสร็จแล้วเราก็กดถูกใจนะคะก็คือเป็นการเซฟนั่นเองเสร็จปุ๊บทีนี้พี่จอยก็จะมาที่ retouch นะคะทุกคนแล้วก็เราจะไปกันที่ smooth ก่อนเริ่มจากซูมเข้าไปดูใกล้ๆเนี่ยสังเกตดูว่าหน้าผากพี่จอยเนี่ยไม่ค่อยสวยเราตั้ง smooth ไว้ที่ระดับ100เลยนะคะก็คือ ผิวแบบ ผิวเนียนขั้นสุดนะคะหน้าผากตรงนี้มีเหงื่อ ก็ถูๆไปนะคะแบบนี้ บริเวณไหนที่รู้สึกว่าผิวมันไม่เนียนนะคะอันนี้ก็คือจะช่วยทำให้ผิวของเราเนียนขึ้นนั่นเองนะจ๊ะ เส้นผมก็ต้อง smooth ด้วยนิดนึงนะคะ แล้วก็รักแร้บางทีรักแร้มันจะเป็นมุมอับนะคะมันจะดูแบบ ไม่ค่อยสวยแล้วก็ต้อง smooth นางนะคะ อ่ะแล้วก็บริเวณนี้นะคะ เส้นเลือดตรงนี้นะคะก็ต้อง smooth ด้วยนะคะเพราะเดี๋ยวมันจะดูเป็นขนมจีนนะจ๊ะจะดูเกร็งเกินไปโอเค เสร็จปุ๊บขาด้วยนะคะ ขาก็ต้อง smooth แล้วก็ตรงไหนที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยยังไม่เก็บรายละเอียดยังไม่ดีอะไรเงี้ยก็ซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะคะเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็จะมีอีกหนึ่ง trick ก็คือการรีดผ้าสังเกตดูว่าชุดพี่จอยเนี่ยมันไม่ได้เรียบ 100% เห็นไหมมันก็จะมีความยับยับเราก็ใช้ smooth นี่แหละค่ะ ก็ทาลงไปเลยนะคะ มันก็จะทำให้ เสื้อผ้าของเราดูมีการใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มไฟลายนะคะ ก็ smooth น้องไปแบบนี้อ่ะแล้วเรามาดูกัน เห็นไหม จากที่ผ้าแบบ ยับยับนะคะ มันก็จะดูเรียบขึ้น แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครที่อยากเพิ่มความเรียบขึ้นอีกให้แนะนำไปที่ smoother ตรงนี้นะคะ เอาสักประมาณ 50 ก็พอ smoother เนี่ยจะเป็น feel แบบ ขั้นกว่าของคำว่า smooth นะคะ คือจะ smooth ยิ่งขึ้น สำหรับคนที่คิดว่าแบบเฮ้ยมันเอาไม่อยู่อะไรเงี้ยมันก็ต้องมาที่ smoother นะคะ แล้วก็ราวนมนิดนึงตรงนี้เหมือนเห็นแผลผ่าตัดนะคะ อ่ะ คิดว่าได้แล้วนะคะ สวยมาก ตอนนี้คือผิวสวยนะคะ ต่อไปนะคะ พี่จอยก็จะมาที่ฟิลเตอร์นะคะ ฟิลเตอร์ที่ใช้บ่อยที่สุดเลยก็คือ Royal ตรงนี้นะคะ อันแรก แต่ว่าสังเกตดูว่ามันจะค่อนข้างแบบซีดมาก พี่จอยจะยกขึ้นไปแค่ประมาณไม่เกิน 20 นะ ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณ 15-20 อันนี้ใช้สักประมาณ 18 พอแล้วนะคะ สวยแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมา เติมผิวกัน เพราะเมื่อกี้พอเรา smooth เนี่ย ผิวพวก makeup ต่างๆเนี่ยมันจะจางลงนะคะ เราก็มาเติมแก้มไปที่โทนนะคะ โทนตรงนี้แล้วก็เลือกสี พี่จอยจะใช้สีชมพูเอ้ยสีส้มตรงนี้นะคะ แล้วก็ปัดแก้มเพิ่มนิดนึง ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ตรงจมูกด้วย เพราะเราทาจมูกมา อุ้ยมันเยอะเกินไปอ่ะ โอเค แล้วก็ตรงบริเวณดวงตาด้วยเบาๆนะคะ กรุบๆพอ เพราะว่าบางทีดวงตามันก็รู้สึกว่ามันซีดอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราอาจจะเขียนอายแชโดว์มาแบบ เยอะแล้ว แต่ว่าพอถ่ายรูปออกมาแล้วมันซีดนะคะ เราก็สามารถแต่งตรงนี้เพิ่มได้ แล้วก็เลือกระดับ พี่จอยเอาสักประมาณ 80 ก็พอนะคะ ต่อไปพี่จอยจะทำการเติมคิ้วนะคะ มาที่โทนเหมือนเดิม แล้วก็ไปที่สีน้ำตาลเข้มนะคะ อยู่ข้างล่างเลยตรงนี้ แล้วก็ซูมเข้าไป หัวคิ้วเนี่ยมันจะแหว่งๆนิดนึงนะคะ นี่พี่จอยก็จะเติม นี่เห็นไหม แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เราเติมเยอะเกินไปแล้วมันดูเลอะเทอะนะคะ เราก็กดตรงโทนตรงนี้แล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นยางลบ แล้วเราก็มาลบขอบๆออกได้นะจ๊ะ และนี่ก็คือก่อนแต่งแล้วก็หลังแต่งนะคะ นี่ กดให้ดูแบบนี้เลยนะคะว่ามีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะจ๊ะ หลังจากนั้นเราก็ทำการเซฟ เรียบร้อยนะคะ พอเซฟเสร็จแล้วเนี่ย เรากลับไปที่ photo ใหม่นะคะ แล้วก็มาที่เราเซฟเสร็จเมื่อกี้นะคะ เสร็จปุ๊บนะคะทุกคนพี่จอยก็จะเข้าไปที่ Edit อีกรอบนึงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาแต่งแสงเพิ่มนั่นเองนะคะ ก็จะมีการแบบ ดึงแสงขึ้น exposure ขึ้นไป 12 นะคะ แล้วก็ Shadow ไม่เอาแล้วนะคะ แต่ว่าพี่จอยอยากได้ contrast เพราะว่าตัว contrast เนี่ยจะทำให้รูปของเราดูละมุนขึ้นนะคะ เอาไปสัก 10 ก็พอนะคะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็หลังจากนั้นจะไปเพิ่มความ tint นะคะ tint ให้มันอมชมพูนะคะ จะได้สวย สักประมาณ 9 ก็สวยแล้วนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งจุด ถ้าเกิดว่าเราแต่งรูปเยอะจนเกินไปเนี่ย เราจะต้องมาที่ sharpness นะคะ ใช้เป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยก็คือเพิ่มความคมชัดของรูป อันนี้พี่จอยจะขึ้นมาสักประมาณ 15 ละกันไม่เยอะมากนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้รูปก็จะดูคมชัดขึ้นไม่เบลอ เพราะว่าเวลาที่เราตุงรูปเยอะจนเกินไปเนี่ยบางทีรูปมันจะเบลอนะคะ และนี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวพี่จอยจะโชว์ระหว่าง before แล้วก็ after ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะจ๊ะ และนี่นะคะทุกคนก็คือทริคการแต่งรูปของ Jossy Berry ที่แต่งอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะ จริงๆจะบอกว่า Facetune เนี่ยพี่จอยซื้อเป็นแพ็กเกจรายปีเลยนะคะ ก็คือจ่ายปีละประมาณน่าจะ 2,000 นะคะ เราก็ต้องแบบลงทุนกันนิดนึงเพื่อความสวยนั่นเองนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วจะบอกว่ามันขาดไปหนึ่งขั้นตอน ซึ่งเป็นขั้นตอนที่พี่จอยอะใช้บ่อยที่สุดนะคะ นั่นก็คือการแต่งดวงตา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอหยิบโทรศัพท์นะคะ พี่จอยขออนุญาตเข้าไป ที่ Facetune ให้เพื่อนๆดูกันอีกหนึ่งรอบ แล้วก็แต่งดวงตาให้กับเพื่อนๆดูอีกหนึ่งรอบนะคะเนื่องจากว่ารูปนี้เนี่ยมันเป็นรูปที่เราหลับตาใช่ไหมเราก็จะไม่สามารถแต่งตาได้ แต่ว่าเดี๋ยวพี่จอยจะไปตรงนี้นะคะทดารูปนี้นั่นเองนะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอให้ดูเลยเนาะรูปนี้เป็นรูปที่พี่จอยแต่งทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู before after ประมาณนี้นะคะ ตุงเรียบร้อย แขนเขินอะไรมาแล้วนะคะ เราจะมาแต่งดวงตารูปนี้ ซึ่งจริงๆจะบอกว่าการแต่งดวงตาเนี่ยคือดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจนะคะ มัน make a difference มากๆเลย เดี๋ยวพี่จอยจะซูมให้ดูอันนี้ก็คือก่อนแต่งตาของเราจะเป็นสีดำสนิทแบบนี้เลยนะคะ ให้เราไปที่ Paint แล้วก็เลือกโทนนะคะ แล้วก็เลื่อนไปที่สีน้ำตาลอ่อนนะคะ มันจะอ่อนๆอมเหลืองๆ ก็คือสีนี้นะจ๊ะ หลังจากนั้นก็ซูมเข้ามาเลย แล้วก็ระบายนะจ๊ะ นี่ พอตาของเราสีอ่อนแล้วเนี่ย มันจะทำให้ดวงตาของเราเนี่ยดูสวย หน้าเราก็จะดูสวยขึ้นนะคะ แล้วก็ไปที่สีอ่อนลงอีกหนึ่งเฉดนะคะ แล้วก็ระบายเพิ่ม แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเห็นปะ เสร็จปุ๊บ ลองสังเกตดูว่าตาสองข้างนะคะ ข้างนี้จะเป็นข้างที่แดดลงเยอะมากที่สุด พี่จอยจะแต่งข้างนี้ให้สว่างมาก สีตาข้างนี้จะค่อนข้างสว่าง แต่ว่าข้างนี้ด้วยความที่มันมีเงาเห็นปะ มีเงาตกอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตาข้างนี้ไม่ควรจะสว่างมาก เราก็จะมาลบนะคะ เราก็จะลบที่เรา อาจจะเติมที่แบบสว่างจนเกินไปเมื่อกี้นะคะ ให้มันเข้ม เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะดูปลอมนะคะ ดูโป๊ะ ดูไม่เป็นธรรมชาติ ถึงแม้ว่าการแต่งรูปของเราจะ ดูเกินธรรมชาติไปมากแล้วก็ตามแต่ว่ามันก็ต้องแบบ ให้มันดูแบบสมจริงนิดนึงอะไรประมาณนี้เนาะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน อ่ะเติมเพิ่มนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้รู้สึกว่าเข้มเกินนะคะประมาณนี้เห็นไหมเดี๋ยวพี่จอยจะให้ดูความแตกต่างนะคะเสร็จปุ๊บทีนี้เราก็กดถูกต้องหลังจากนั้นนะคะเรามาที่ eye ซึ่งจริงๆตรงนี้เนี่ยเราสามารถใส่คอนแทคเลนส์แล้วก็เปลี่ยนสีได้แต่พี่จอยไม่ใช้อันนี้แล้วเพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยเป็นธรรมชาตินะคะใช้ตรงที่ปากกาเมื่อกี้มันจะสวยกว่าแต่ว่าตรงนี้พี่จอยจะมาที่ whiten นะคะก็คือ ทำลูกตาขาวของเราให้ขาวขึ้นไปอีก เห็นปะอาจจะไม่ได้ต่างมากเพราะเราอยู่กลางแดดแล้วเนาะ ก็เป็นอันเรียบร้อยแค่นี้เห็นไหมทุกคนลองซูมดูดวงตานะระหว่างก่อน กับหลังเห็นไหม ก่อนกับหลังแต่งนอกจากดวงตาจะดูสว่างขึ้นแล้วเนี่ยหน้าก็ดูเล็กลงด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นทริคสำหรับตาลูกครึ่งนะคะแล้วก็อันนี้พี่จอยแอบสังเกตเห็นอีกหนึ่งสิ่งที่คิดว่าควรจะต้องแต่งนั่นก็คือแขนเพราะว่าแขนเนี่ยสังเกตดูว่าก็ตุงแล้วตุงอีกไม่รู้จะตุงไปถึงไหนแล้วเพราะว่าตอนนี้กระจกมันจะเบี้ยวนะคะเราก็ต้องมาที่เพ้นท์หลังจากนั้นเนี่ยเราไปที่โทนแล้วก็เลือกสีน้ำตาลเข้มนะคะทุกคน คือเหมือนกับว่าเป็นการลงเงาให้กับแขนของเราค่ะทุกคนถ้าแขนของเรามันมีเงาแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแขนจะดูเล็กลงนั่นเองนะคะ ปรับระดับไปที่ประมาณ42ก็พอไม่ต้องเยอะมากเห็นไหม อ่ะ ดูแขนนะคะก่อนและหลังพอแขนมันมีเงามาตกแล้วเนี่ยมันจะทำให้แขนของเราดูไม่เด่นแล้วก็จะดูเล็กลง อันนี้ก็คือเป็นทริคสำหรับคนที่อาจจะตุงเยอะแล้วแต่ว่าตุงยังไงก็ตุงไม่อยู่นะคะก็ให้ใช้ทฤษฎีของแสงและเงามาเป็นตัวช่วยนะคะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเซฟรูปนี้จะโพสต์วันพรุ่งนี้นะคะก็ไปกดไลค์กันด้วยเสร็จแล้วค่ะทุกคนและนี่ก็คือทุกอย่างเลยนะคะทุกอย่างจริงๆที่พี่จอยมาสอนแต่งในวันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ทริคในการแต่งรูปดีๆไปนะคะแล้วก็อันนี้คือมันขึ้นอยู่กับความชอบของเราเลยเนาะบางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่ได้เราอะแบบออกกำลังกายมาเยอะแล้วเราจะไม่ตุงรูปอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าสำหรับพี่จอยเนี่ยเราไม่ได้เข้าฟิตเนสเลยไม่ได้ออกกำลังกายเลยแล้วก็จะใช้วิธีการแต่งรูปแทนนะคะเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าถ้าเจอตัวจริงแล้วไม่สวยเหมือนในรูปเนี่ยก็อย่าทักนะคะเพราะเดี๋ยวพี่จอยจะรู้สึกเสียใจก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะแล้วก็เอาเป็นว่าถ้าชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยเดี๋ยวเผื่อคลิปหน้าพี่จอยมาสอนแต่งเพิ่มเติมอีกนะคะแล้วก็ อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย
Summer is swimming in my pool.
Ah, summer. It sounds good right now after what we just experienced, doesn't it? Grilling out, lawns being mowed, and pools opening. These are some of the things we expect with summer.